มาอีกแล้วครับท่านลูกค้าของดีราคาถูกวันนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับราคาป้ายแดงหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทวันนี้นะครับเราขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับปี สองพันสิบหก สำหรับ Nissan X-Trail นะครับเป็นตัวท็อปไฮบริดนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าราคานี้เดือดจริงๆเลยนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี ไฮบริดนะครับผมนะฮะเรามาดูความน่าสนใจของคันนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ Daytime Running Light นะครับผมนะครับผมแล้วก็ตัวหน้ากระจังจะเป็นสีฟ้าๆเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดอยู่แล้วนะครับผมนะฮะมี blind spot ด้วยแล้วก็มีกล้องด้านข้างให้ด้วยนะครับผมนะฮะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะดูภายในครับภายในต้องบอกว่าเบาะไฟฟ้าที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะครับเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับผมนะฮะเรามาดูแล้วก็ยังมีปุ่ม control ให้ด้วยนะครับเป็น โฟร์ wheel drive นะครับผมนี่ฮะเรามาดูภายภายในเลยนะครับผมเป็นสีดำสวยงามมากแล้วก็ด้านข้างประตูนะครับก็มีคาร์บอนจากโรงงานสวยอยู่แล้วนะครับผมนะครับนี่ฮะรถเดิมๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราขายถูกแล้วรถชนมาขายนะครับรถเราไม่เคยชนนะครับเดิมๆเลยนะฮะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับซื้อกับเราสบายใจได้นะครับมีจัดส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมคันนี้เราเอารถเดิมๆมาขายครับรถเราทุกคันนะครับไม่ใช่ว่าเราขายถูกแล้วเราเอารถชนมาขายไม่ใช่นะครับลูกค้ารถไม่เคยขยับนะครับนี่ฮะและคันนี้นะครับ เพิ่งเช็คประวัติเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผมเช็คมาแล้วนะครับผมนะฮะสวยงามมากเลยครับแล้วรถเดิมๆเลยนะครับผมนะฮะท่านใดที่หารถครอบครัวใช้ปีใหม่นี้ขอแนะนำคันนี้นะครับนิสสัน X-Trail ปี สองพันสิบหก ในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นนี้ต้องรีบโทรมาหน่อยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 เจ็ด หก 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 เก้า นะครับเรามีทีมงานฝ่ายขายคอยดูแลลูกค้าอยู่นะครับส่งฟรีทั่วไทยทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยด้วยนะครับโทรมาที่เบอร์ร้านแตงโมคาร์ได้เลยนะครับ